สวัสดีครับ ผมคือTORGAMER และนี่คือเกม Cat Fantasy วันนี้นะครับทาง Official ได้ปล่อยข้อมูลของ patch ต่อไปออกมาแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่าจะมีอะไรที่อัปเดตเข้ามาบ้าง ย้ำนะครับว่าข้อมูลที่ผมพูดไปทั้งหมดนี้นะครับ มาจากทางเพจ Official เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เผื่อเพื่อนๆจะเข้าไปอ่านนะครับ นี่มาแล้วครับมาแล้วครับ patch หนึ่งจุดแปด นะครับ เขาได้ใช้ชื่อว่าซากุระที่ไม่มีวันร่วงโรย เข้าสู่เดือนตุลาคมนะครับ เทศกาลซากุระเริ่มขึ้นแล้วอ่ะผมลืมบอกไปนะครับว่าการอัปเดต patch นะครับของ patch หนึ่งจุดแปด นี้นะครับ จะเข้ามาในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่ตีห้าไปต้นไปนะครับผม มาดูตัวละครตัวใหม่จากเมืองเหมียวนะครับ ตัวละครตัวนี้ชื่อว่าน้องลูลูวัยฝันวันสบายนะครับ ตัวละครพาโทสายสีน้ำเงิน เป็น class buff ด้วยนะครับ ตัวน้องลูลูจะเข้ามาในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม และอยู่ไปจนถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมเลยนะครับ ตัวละครตัวที่สองที่เข้ามานะครับ ชื่อว่าน้องโซอี้หลับไหลไร้ฝันนะครับเป็นตัวละครพาโทสสีน้ำเงิน เป็นคลาสฟื้นฟูนะครับ น้องโซอี้จะเข้ามาในวันที่ แปด ตุลาคม และอยู่ไปจนถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมเลย หมายความว่าตอนช่วงที่ patch เข้ามานะครับ น้องลูลูจะเข้าตู้มาก่อน พอถัดมาอีกหนึ่งอาทิตย์ก็จะเป็นน้องโซอี้ครับผม แล้วก็มีการอัปเดตแคโตพาร์ทใหม่ด้วย นี่คือสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดนะครับ อย่าลืมมาอัปเดตแคโตพาร์ทกัน ซึ่งตัวละครในรอบนี้ที่เขาแจกมาให้นะครับ ก็คือน้องเอ็กโคนิทานฝันหวาน ตัวละครพาโทสายสีน้ำเงินเป็น class debuff นะครับแคตโตพาร์ทนะครับที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยจะเข้ามาในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม และอยู่ไปจนถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับ หมายความว่าใน patch นี้ตัวละครจะเป็นสายสีน้ำเงินหมดเลยเนาะสามารถเอามาจัดทีมเล่นด้วยกันได้นะครับ นอกจากตัวละครแล้วนะครับ ก็ยังมีในเรื่องของ costume ด้วย ซึ่งเขายังคงใช้ธีมแคทวอล์กนะครับ มี costume เข้ามาถึง สาม ตัวละครเลยนะครับ ก็เป็น costume ของน้องหยุนเพ่ยนะครับ costume ของน้องลูลู แล้วก็ costume ของน้องหยุนซานนะครับ จะเข้ามาวันที่ หนึ่ง ตุลาคม และอยู่ไปจนถึง ยี่สิบสอง ตุลาคมครับเนื้อเรื่องนะครับใน patch นี้จะมีทั้งหมด สี่ บทเลยนะครับ บอสประจำ patch จะเป็นน้องฮิดด้าตัวนี้นั่นเอง แล้วก็เอ่อทำภารกิจครบก็รับของรางวัลไปใน patch นี้นะครับเราจำเป็นต้องสะสมตัวเหรียญดอกซากุระย่ำค่ำนะครับ เมื่อสะสมได้ตามที่กำหนดไว้ก็สามารถมากดรับของตรงนี้ได้เลยเนาะ ซึ่งของรางวัลก็จะเป็นพาโทสทั่วไป นะครับแล้วก็มีเหรียญน้องลูลูด้วยซึ่งเหรียญน้องลูลูเนี่ยสามารถไปกดตู้กาชาน้องลูลูได้นะครับ ยังมีกิจกรรมล็อกอินรายวันรับของรางวัลฟรีไปเลยอันนี้ดีมาก นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าจะต้องล็อกอินถึงกี่วันนะครับแต่ว่าอันนี้กิจกรรมเนี่ยนะครับจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลาคมยาวไปจนถึงยี่สิบเก้าตุลาคมนะครับ แน่นอนว่าแค่เข้าเกมมาล็อกอินก็รับของไปเลยเนาะ ของรางวัลในวันที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นตั๋ว เอส เอส อาร์ นะครับตัวนี้ดี ถ้ามีตั๋วนี้เราสามารถไปเปิดรับตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ฟรีได้เลยเนาะ ซึ่งเขาก็ระบุไว้เลยนะครับว่าถ้าเราล็อกอินวันที่หนึ่งกับวันที่สิบสี่เนี่ย เราก็รับตั๋วไปเลยโอ้โห สองใบก็คือ เปิดได้สองตัว สำหรับผู้ตรวจการมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับตัวละครอาจจะยังมีน้อย ขอแค่มาล็อกอินรายวันให้ครบนะครับเพื่อนๆจะได้ตัวละครฟรีไปเลยสองตัวอันนี้ดี ดีมาก พร้อมกับตัวพาไทยทั่วไปที่ไปเปิดตู้ถาวร นะครับ ผมคิดว่าเขาแจกเยอะมากใจป้ำจริงๆนะครับสมแล้วที่เป็น patch หนึ่งจุดแปด เนาะดีอันนี้ดีนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมแฟ้มเรื่องสยองขวัญนะครับตัวนี้จะเข้ามาในวันที่สามตุลาคมและจะอยู่ไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนะครับอัปเดตศูนย์ฝึกเพิ่มระดับถึงชั้นที่เก้าร้อยใครที่เป็นสายไต่หอนะครับ บางคนอาจจะไต่จนหอมันตันแล้วใช่ไหมแต่ว่าไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวทางเกมเขาอัปเดตเพิ่มชั้นให้ไปอีกสามร้อยชั้นนะครับ จากหกร้อยก็เป็นเก้าร้อยเนาะเรียกว่าไต่หอกันให้ตาแตกกันไปเลย ซึ่งกิจกรรมอัปเดตศูนย์ฝึกจะเข้ามาในวันที่สิบห้าตุลาคมนะครับ กิจกรรมกล่องลังแมวเหมียวมาแล้วนะครับก็เข้ามาในวันที่สิบห้าตุลาคมเช่นกันนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมแจกของเนาะขอเพียงแค่ทำประจำวันนะครับเอ่อทำ quest ให้ครบอ่ะเออ บริหารคาเฟ่นะครับ เอ่อแล้วก็ทำอะไรอีกส่งของ นะครับตีดันอาวุธอะไรพวกนี้ให้ครบนะครับเราจะได้ตั๋วหาตั๋วตัว ตั๋วอุ้งแมวตัวนี้มานะครับแล้วเอาตั๋วนี้มาเปิดลังแมวก็จะได้รับของนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกพาไทยพิเศษพาไทยทั่วไปบัตรตกปลา บัตรขายด่วนอะไรพวกนี้ถือว่าดีนะผมบอกก่อนนะครับ ส่วนนี้เป็นรายละเอียดที่ผมพูดไปข้างต้นนะเนาะ รายละเอียดของการอัปเดตหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาตีห้าเป็นต้นไปอีเวนต์ใหม่นะครับซากุระที่ไม่มีวันร่วงโรย นะครับ เงื่อนไขในการปลดล็อกต้องผ่านในเรื่องหลักด่านที่ สามขีดสิบเอ็ด ก่อนถึงจะปลดล็อกกิจกรรมดังกล่าวได้ กิจกรรมจะแบ่งออกเป็น สาม โหมดหลักได้แก่ข่าวด่วนประจำวัน สัมภาษณ์ย้อนหลังและสัมภาษณ์แขกพิเศษ โหมดข่าวด่วนประจำวันเป็นโหมดเนื้อเรื่องหลักของกิจกรรมแบ่งออกเป็น สี่ บท โดยจะปลดล็อกตามเวลาที่กำหนดและต้องผ่านด่านก่อนหน้าก่อนจึงจะเข้าไปเล่นด่านถัดไปได้ โหมดหลังสัมภาษณ์ หลังผ่านด่านข่าวด่วนประจำวันที่กำหนดแล้วจะปลดล็อกด่านของโหมดย้อนหลังสัมภาษณ์ที่สอดคล้องนะครับผม ส่วนโหมดสัมภาษณ์แขกพิเศษเป็นด่านท้าทายบอสที่จะปลดล็อกหลังจากที่ผ่านด่านในโหมดข่าวด่วนประจำวันทั้งหมดแล้วนะครับ และทุกทุกๆการเล่นในกิจกรรมซากุระที่ไม่มีวันร่วงโรย เราจำเป็นต้องใช้มาการองซากุระนะครับ ก็คือเป็นพลังงานของกิจกรรมนี้เลยเนาะ ก็คือเป็น stamina นะครับ โดย มาการองซากุระนะครับ จะมี limit ฟื้นฟูอัตโนมัติที่แปด อ่า สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ขออภัยลิ้นพันกัน <laughs> นะครับ มาการองซากุระเนี่ยจะเต็มสูงสุดได้แค่ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ มีช่วงเวลาในการฟื้นฟูนะครับ สาม นาทีต่อ หนึ่ง อันเนาะ หลังจากที่เราทำครบ สี่ร้อยแปดสิบ อันแล้ว และอยาก เอ่อ ฟาร์มต่อนะครับ เราสามารถใช้โอปอ ในการซื้อได้นะทุกคน อ่า โดยจะเรียงตามจำนวนครั้งที่เราซื้อได้ นะครับ ตั้งแต่ ห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย สองร้อย แล้วก็ สองร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครจะฟาร์มก็จัดไปเลยนะครับผม มาดูรายละเอียดในการ drop ของในกิจกรรมย้อนหลังสัมภาษณ์ กิจกรรมย้อนหลังสัมภาษณ์เนี่ยมันจะมีทั้งหมด สี่ ด่านนะครับ ก็คือด่านที่หนึ่ง ด่านที่สอง ด่านที่สาม แล้วก็ด่านที่สี่ ของรางวัลในการ drop ก็จะไม่เท่ากันนะครับ ด่านที่หนึ่ง drop สี่สิบห้า เหรียญ ด่านที่สอง drop หกสิบ เหรียญ ด่านที่สาม drop เจ็ดสิบห้า เหรียญ แล้วก็ด่านที่สี่ drop เก้าสิบ เหรียญ นะครับ การจะปลดล็อกด่านนะครับจำเป็นต้องเล่นโหมด เอ่อ เนื้อเรื่องนะครับ ก็คือข่าวด่วนประจำวันเนาะ จบหนึ่งด่าน เฮ้ย ไม่ใช่สิ จบหนึ่งบท อ่ะ ถ้าเราเล่นโหมดข่าวด่วนประจำวันจบหนึ่งบทนะครับ เราจะปลดด่านของย้อนหลังสัมภาษณ์ได้หนึ่งด่าน จบสองบท ปลด สองด่าน จบสามบท ปลดสามด่าน แล้วก็ถ้าเราเล่นครบทั้งสี่บท ก็จะปลดทั้งสี่ด่านเลยนะครับ เพื่อเอาไว้ฟาร์มเหรียญซากุระย่ำค่ำที่ผมพูดไป ถ้ามีเหรียญตัวนี้ก็สามารถไปกดรับของได้นะครับ โอเค ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวละครใช่ไหม เราสามารถมาอ่านได้นะครับ น้องลูลูเนาะ ทั้งเรื่องราวพื้นหลังสายเลือด skill ต่อสู้ อันนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดนะครับ เท่าที่ดูมีตัวละครเข้ามาสามตัวละครก็คือน้องลูลู นะครับ น้องโซอี้ แล้วก็มี น้องเอโคนะครับ น้องเอโคนี้จะได้จากการสมัครแคตโตพาร์ทนะครับ และยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่นที่ผมพูดไปหมดแล้วแคตโตพาร์ทนะครับแคทวอล์กอันนี้เป็น costume เนาะ แฟ้มเรื่องราวสยองขวัญของฝากจากเหมียวนะครับ แล้วก็ฝึกพิเศษ โอ้โห patch หนึ่งจุดแปด นะครับ กิจกรรมเยอะมาก ทุกคน ระยะเวลาของ patch นี้จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เล่นเรียกกันว่าเล่นกันแบบจุกๆ เนี่ยจุกๆไปเลยนะครับ ก็หมดลงไปแล้วสำหรับการอัปเดต patch หนึ่งจุดแปด เนาะ ยังไงก็อดทนรออีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าวันที่เราอัดคลิปใช่ไหม ก็เป็นวันที่ สามสิบ กันยายน หมายความว่าเอ่อ ถ้าจะเล่น patch หนึ่งจุดแปด ต้องรออัปเดตวันพรุ่งนี้เนาะ อ่า ที่เป็นวันพุธนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy ไปกับเกม Cat Fantasy นะครับ ขอบคุณมากที่ดูกันจนมาถึงทุกวันนี้นะครับ ขอบคุณจริงๆเลยนะฮะ patch นี้ก็อย่างที่บอกว่าออกแนวสดใสสดใส นะครับผม ของรางวัลเขาแจกเยอะ เอเจนต์ก็น่ารักนะทุกคนเห็นปะ ส่วนตัวชอบน้องโซอี้อ่ะ ผมเปิดน้องโซอี้แน่นอน <laughs> นะครับ แล้วก็แคตโตพาร์ทผมสมัครทุก patch นะครับ นี่คือสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดแล้วเนาะ ส่วนใครเป็นสายเก็บ costume ก็ไม่ควรพลาดนะครับ costume เนี่ยสำคัญมาก เพราะว่า costume บวก stat ที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ถ้าเรา enchant ในเลเวลสูงๆเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน patch หนึ่งจุดแปด ซากุระที่ไม่มีวันร่วงโรย สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย